เอ้ยแล้วหัวอันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้โปรแกรมมานะหัวคืออย่างแรกเลยผมจะ ทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอนี้ไว้ อันที่จริงผมว่าจะกะว่าจะทำนานแล้วล่ะแต่คือโปรแกรมมันเข้าไม่ได้นะหัว3 สัปดาห์ที่แล้วที่เขาลง ผมจะให้ท่านผู้ชมนะผมว่า โหลดไฟล์นี้มาก่อน มันจะเป็นไฟล์แอปเร่งความเร็วแอปพลิเคชันแล้วก็เกมเดี๋ยวรอแป๊บ นี่ครับผมว่าแล้วก็กดดาวน์โหลดมาได้เลย 11 MB นี่จะเป็นรูปหน้าตาดวงอย่างนี้ แล้วก็แอปที่2นะผมจะเน้นผมจะให้ท่านผู้ชมแนะนำไปทางแอปเครื่องแปลภาษานะผมที่มันสามารถแบบ แคปไม่ใช่ดิ สามารถแบบเอารูปที่เราแบบเคยถ่ายมาแบบมาแปลได้เพราะว่ามันอาจจะ สำคัญในการใช้โปรแกรมอยู่ ต่อไปไฟล์ก้อนนี้เลย APK ตรงนี้ Android ผมไม่แน่ใจว่า iOS จะเล่นได้ไหม แต่สำหรับเอ้ยเล่นได้สิคนนี้ก็ยังเล่นในคอมเลย ใช่ครับในคอม <laughs> iOS กับ Android แล้วก็ อะไรอีกวะก็น่าจะเล่นได้หมดนะลิงก์เนี่ย แล้วส่วนต่อไปจะเป็นโปรแกรม Go นะผมเดี๋ยวจะสอนเลย คือผมแนะนำให้เน็ตดี สภาพเน็ตผมตอนนี้ก็ไม่ดีหรอก เน็ตดีแล้วก็เครื่องจะแบบเร็วๆหน่อย นี่ที่ผมเข้าไปมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวขออธิบายแป๊บนึง ต้องเน็ตดีแล้วก็เครื่องต้องแบบเร็วๆแรงๆหน่อยมันถึงจะแบบไม่มีปัญหา คือสำหรับปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมนะครับจะเจอสำหรับการเล่น การแบบเสกของนะ คือถ้าเราเสกเยอะเกินไปอ่ะบางครั้งแบบเครื่องเราช้า คือมันเข้าไปแล้วมันจะดีดปุ๊บเลยมันจะกลายเป็นภาพดำแล้วก็ดีดปุ๊บเลย สำหรับผมนะที่เสกมาเยอะ นี่มันจะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เข้าไปในแอปที่เราวันนั้นโหลดมาที่ผมบอก เป็นหน้าตาอย่างนี้คือเข้ามานี่ผมเปิดเป็นโหมดเร่งความเร็วเกมอยู่ผมแนะนำให้ทุกผู้ชมนะครับกดคลิกมาเป็นตรงนี้ แล้วก็เลือกนี่ APP นี่ตรงนี้ ปั๊บ มันจะเปิดแล้ว นี่นะไม่มีสัญญาณเน็ตนะเพราะว่าถ้าใครยังไม่เปิดจะเป็นแบบนี้ กดรีใหม่ปุ๊บ เป็นหน้าตาแบบนี้เลย คือถ้าใครแบบเน็ตไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ สภาพเน็ตตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีหรอกไม่ต้องโชว์หรอก คือตรงนี้นะผมว่า คืออันนี้จะเป็นใส่ UID ผมจะเดี๋ยวอธิบายโปรแกรมก่อนอันนี้ใส่ UID ผมจะเป็น 5นี่ประมาณนี้ ส่วนที่2จะเป็นพวก ไอเทมแบบนิดนิดหน่อยๆเป็นพวกไอเทมที่มันแบบซื้อในร้านค้าแล้วก็เป็นพวก VIP นี่ แล้วก็เลเวล เพจเงินอะไรประมาณนี้ สามารถตรงนี้ได้ส่วนพวกโปเกมอนนะหัวจะเป็นทางด้านล่างนี่เลย สามารถกำหนดได้ว่าเอาเท่าไหร่แต่ผมจะแนะนำให้ดู ส่วนใครที่เล่นในโทรศัพท์ผมแนะนำให้เป็น 99 พอบางครั้งมันอาจจะแบบกระตุกหน่อยไม่ตอนรับ แล้วก็อันนี้จะเป็นดับยาวเลย มันจะชอบรีออกตรงนี้เราจะมันจะชอบรีเกม รีแอปมา กดแล้วนะ ไหวเพราะว่าผมกดไม่ค่อยได้เลยสาเหตุที่ผมทำได้นะตอนกลางวันเพราะว่าผมใช้เน็ตโรงเรียน นี่ยาวมาก ท่านผู้ชมก็เลือกเลยนี่แอปแปลภาษาจะสำคัญตอนนี้นะ คือหรือท่านผู้ชมจะแอบใช้แอปแปลภาษานะผมว่าคือแบบท่านผู้ชมแคปรูปในเกมปั๊บแล้วก็เอาแอป แล้วก็มาพิมพ์ในนี้ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่นะผมจะนำรูปเข้า อย่างเช่นผมจะเอา skill นี้ยังไม่ได้แปลเลย ตัวนี้แล้วกันไม่รู้ในแอปไอ้น่าจะมีเปล่า แล้วก็ท่านผู้ชมส่งเข้าไปปั๊บ รับบี้ ได้ให้ท่านผู้ชมคัดลอก แล้วกดออกเลย แล้วก็วางไป เฮ้ยมี ล็อบบี้ไหนอันที่3เนาะ แล้วท่านผู้ชมนั้น กดส่งอย่าลืมใส่ UID นะ ค้างมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าใครเครื่องไม่ดี นี่มันจะขึ้นแบบนี้ถ้ามันส่งเสร็จ ไหนก็มาขนาดไหนแล้วขอส่งอีกอย่างหนึ่งไปหน่อย ส่วนลิงก์ที่เอาไปให้น้องหัวเหมือนจะเข้าเหมือนเกมนั้นมันจะเข้ารหัสคนอื่นไม่ได้เหมือนจะเป็นเพราะเน็ตช้าไม่ก็อะไรสักอย่าง เดี๋ยวคำว่าล็อบบี้เมื่อกี้มันจะเป็น skin มันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู ฮู้ ชื่อโคตรดีเลยฮู้ ต้องอย่ารีบนะหัวไม่งั้นมันจะรี หมายถึงมันจะรีเข้าแอปนี่ไหม นี่ประมาณนี้ ตัวอย่าง คือต้องแบบเน็ตดีๆหน่อยอ่ะเพราะว่าผมใช้เน็ตที่โรงเรียนไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยท้อเดี๋ยวต้องไปแฮกที่โรงเรียน โอ้โหนั่นไง นั่นมันจะเป็นแบบนี้ ให้เราลองใหม่ นี่โปรแกรม VPN มันจะขึ้นตรงนี้นะ ด้านบนโทรศัพท์เลย เดี๋ยวเราให้มันโหลดก่อนนะ ค่อยๆกดนะจะกดรีบ เหมือนเป็นโปรแกรมที่มันแบบ อยู่ไกลมันเลยต้องเปิดแอปเร่งความเร็ว ปั๊บ ได้ ตาแรกเปิดมาสวยตอนนี้เริ่มไหม้แล้ว
Like a Hellcat.
ค้างดีจบเน็ตที่โรงเรียนน่าจะต้องไปใช้แล้ว โอ้โหเน็ตโรงเรียนมันยังเร็วกว่าเน็ตโทรศัพท์ผมเลย โอ้โหว่าจะเอาคลิปนี้ไม่ยาวนะ แต่เหมือนคนไปยาวกับการใช้โปรแกรมนี่ละ แล้วชมมาลุ้นกันพร้อมกันว่าผมจะน่าจะเข้าโปรแกรมจะเข้าไปพิมพ์ได้ตอนไหนโคตรนานเลยกว่าจะคลิกเข้ามาได้แนะนำเน็ตดีนะเน็ตบ้านจะดีมาก อันนี้แล้วกัน skin ใช่ไหมอุ้ยลืมกดยาดียา กูนั่งหรอ ไม่เป็นไร ทันอยู่ โถรอแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็ทำคลิปอยู่โรงเรียนแม่งเลยนะไม่เนี่ยโอ้ยของแต่ละอย่างที่จะส่ง ก็ส่งยาก แนะนำเน็ต Wi-Fi บ้านนะครับ แล้วชีวิต จะดีขึ้น จริงๆถ้าว่าใครเข้าไม่ได้หรือแบบ มันหมุนติ้วๆครับผมแนะนำให้เปิดโปรแกรม VPN เป็นโปรแกรมเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเร่งความเร็วเกมนะ เน็ตหายไปไหนวะ โลโลเน็ตตอบ กูดิ
เมื่อคุณมีปัญหา ค้างอยู่หน้านี้โปรดจงออกไปเมื่อคุณออกมาแล้วเปลี่ยนโหมดโปรแกรมอันนี้ VPN คุณให้กลายเป็น โหมดเร่งความเร็วเกม แล้วมันก็จะเริ่มเปิดทำงาน ช้าชิบหาย เมื่อมันเปิดทำงานเสร็จแล้วน้ำลายก็เต็มหน้าจอกูเลย ก็ให้เรานั้นเข้าไปในเกม แล้วปัญหาค้างอยู่หน้านี้จะหมดไป
เอ้ยเร็วดิ นี่เอาล่ะหลังจากที่เราอินเกมเสร็จแล้ว ไม่พูดเสียงแบบนั้นละ นี่คือนะผมก็ส่งของมาประมาณหนึ่งแล้ว ดู VIP 18 นี่วิโคตรเฟี้ยว
ไม่ต้องถามนะว่า มันต้องพิมพ์อะไรเพราะผมก็ลืมไปแล้ว เห็นไหมปัญหาหมุนติ้ว
กลับมาเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงครับผมส่งของไปเยอะปกติถ้าใครสร้างรหัสใหม่มันจะไม่นานนะ แต่ผมก็ส่งของไประดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอมันเข้าแป๊บหนึ่งโอเคหลังจากที่เราใช้เวลาเข้าเกมมาประมาณ5นาที เนื่องจากสรรหาไม่ส่งของมาเยอะเกิน นี่ผมก็เวลตัน คือผมส่งมาเยอะเกินคือมันเหลือๆตอนรับแม่งก็ค้างแบบเหลือๆโอ้โห บทเรียนผมส่งของมามั่วซั่ว <laughs> ก็ออกผมส่งมา2อัน ส่วนโปเกมอนนะฮะคือมันจะ bug อยู่ skill กบก็ยัง bug นะในเซิร์ฟนี้ ส่วนนี้ครับเสือไฟที่ผมคิดว่าอุ้ย skill อยากเห็น พอกดเข้าไปดูนะ
ピカピカピカピ。
<laughs> บิคาชู ตอนใช้ skill ก็เป็น skill บิคาชูนะ เหมือนเซิร์ฟเถื่อนมันจะไม่มีเลยเซิร์ฟเถื่อนทุกเซิร์ฟมันแทบจะไม่มีตัวนี้เลย เหมือนจะยัง bug อยู่มันก๊อปกันมา ตัวนี้ก็ skill ยังปกติทุกอย่าง มาดูกันส่งมาถูกไหม อ้าวส่งมาแค่จดหมายเดียว จะถูกหรือเปล่ามาดูกัน skin กูนะ skin กูละ เอ้ย โอ้ย ดูเสียเสือไฟที่ผมส่งมาดิ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นตัวแมกมาเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟแล้วมันคล้ายๆกัน ดีใจจริงๆที่ได้ทีมแบบนี้ เดี๋ยวหาตัวเสียงมาเพิ่มแล้วกัน ขอ stop คลิปไปสักครู่ เฮ้ยหลังจากที่เราส่งของมาที่กิงกองมา มาดูกันว่าผมส่งอะไรมาให้ตัวเองบ้างอู้ กดรับเลย รับให้หมดเลย เพราะว่ามันจะได้แบบหมุนครั้งเดียวจบ ไม่ต้องหมุนหลายๆครั้ง ในโรงเรียนกูคิดถึงมึงแล้ว ในโรงเรียนมันมาถึงบ้านกูไม่ไหว โอ้โห ผมปล่อยให้มันรับไปแล้วผมไปดูหนังตลกต่อดีไหมเนี่ย เปิดดูอยู่ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่ได้แล้ว skin อู้ ส่วนของพวกนี้นะหัว ครบส่งมาเกิน มันเห็นแบบมีสัญลักษณ์ เพราะว่าผมเอาชื่อตัวนี้ไปใส่ไหม มันก็จะบอกเลยว่าชื่อนี้มี skin อันนี้แล้วก็ มีอันนี้อันนี้ประมาณนี้ ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกไม่ต้องถาม ชื่นใจละโอ้วันนี้นอนหลับฝันดี คือเมื่อกี้มันเข้าผมเข้าเกมนานนะผมอะ แนะนำสำหรับคนที่แบบโทรศัพท์มือถือช้า ห้ามส่งของมาเยอะ เดี๋ยวมันคลิปหาย อู้ ลืมไปนะ skin มันอยู่ในนั้น อู้นก ไม่ใช่ดิ ตัวล้างสถานะ เอาไว้แก้ทางนกวาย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  ทีมโคตรเฟี้ยว <laughs> เสือสิงโตผู้ยิ่งใหญ่กูกลายเป็นปิกาจู เอาออกไปเลย ทำปกหน่อย เฮ้ย มันไม่ดาวแดงอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเสกมาเพิ่มก็ได้ โอเค skin ใช่ skin สวย4 ปี4ชาติกูจะเล่นได้ โคตรเท่ โอ้โห แล้วก็หัวคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครชอบมากๆก็กด sub กันด้วยนะผมว่าอันนี้ก็ส่งมาผิดเหมือนกัน ส่งมาเพื่อส้นตีนอะไรแม่ง <laughs> 9999 โอเค คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ไปก่อน ถ้าว่าใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะผมแต่อย่าถามว่าทำไมเกมนี้มันเข้าไม่ได้ เพราะผมก็ไม่รู้จะตอบไงเหมือนกัน อย่างที่หนึ่งนะว่าถ้าทำไมเผื่อมีคนถามเนาะผมจะได้ไม่ ตอบนาน ส่วนเกมนี้นะผมว่าบางครั้งมันอาจจะแบบเข้าไม่ได้สำหรับคนที่แบบเครื่องช้าหรือเน็ตช้า ก็จะมี2ขั้นตอนนี้ที่จะสอนอันที่2โปรแกรมแอปนะผมว่าไม่ต้องถามว่าทำไมเปิดใช้งานยังไง มันจะมีคำถามอยู่2-3อย่าง ให้ท่านผู้ชมนั้นตอบ ใช้เครื่องแอปแปลภาษาต่อไป ประมาณนี้ ส่วนคลิปวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้ต้องไปเรียนคลิปรีวิวตัวนี้ยังไม่ได้ทำเลย ได้มาแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดต่อเลย ยังไม่ได้ทำคลิปด้วยซ้ำมาตอนนี้แปลสียังไม่หมดเลย <laughs> โอเคขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน สำหรับวันนี้ขอกลับตัวลาไปละ